ริมฝีปากบนของลูกเนี่ยเป็นเม็ดพองๆ บางคนก็ลอกเป็นๆหายๆนะคะ สวัสดีค่ะ หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ค่ะ หมอเด็กหมอทารกแรกเกิดค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะจะสังเกตเห็นว่าเด็กๆทารกแรกเกิดนะคะแทบทุกคนก็จะมีเม็ดพองบริเวณริมฝีปากนะคะ ส่วนใหญ่เกิดที่ริมฝีปากบนนะคะ เม็ดพองนี้ก็จะลอกเป็นแผ่นเป็นหายๆนะคะ ขนาดก็จะประมาณ 5-8 มิลลิเมตรนะคะ ก็พบได้นะคะ อันนี้เราเรียกว่า sucking callus หรือว่า sucking blister หรือ leukoderma นะคะ ส่วนใหญ่ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ก็จะค่อยๆหายแล้วก็ดีขึ้นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีอาการเหล่านี้ร่วมด้วยนะคะ อาจจะต้องพิจารณาว่าลูกใช้ริมฝีปากมากเกินไปหรือเปล่านะคะ อาการดังกล่าวก็คือ 1. ลูกร้องกวนโยเยนะคะ จากการที่เข้าเต้าไม่ถูกวิธีแล้วคุณแม่เจ็บหัวนม อันนี้จะต้องไปดูเทคนิคในการเข้าเต้าว่าลูกเข้าเต้าตื้นเกินไปหรือเปล่านะคะ การดูดลานหัวนมงั้นงับไม่ติดนะคะ งับตื้นเกินไป ลูกใช้เหงือกแล้วก็ริมฝีปากมากเกินไป ก็จะทำให้เกิดเสียดสีแล้วก็เป็นเม็ดพองได้นะคะ หรือ2นะคะ ลูกมีพังผืดใต้ลิ้นนะคะ ถ้าเกิดมีพังผืดใต้ลิ้นยึดติดลิ้นอยู่นะคะ แล้วทำให้ลูกต้องใช้ริมฝีปากแล้วก็เหงือกในการทำงานมากขึ้นในการดูดนม อันนี้ก็จะเกิดเป็นเม็ดพองได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้หมอป๊อปก็ฝากไว้ 3 ข้อนะคะ sucking callus หรือเม็ดพองที่ริมฝีปากนะคะ ส่วนใหญ่ปกติไม่ต้องทำอะไรนะคะ แต่ให้สังเกต 2 อาการนี้นะคะ ถ้าเกิดงับลานหัวนมตื้นเกินนะคะ หรือมีพังผืดใต้ลิ้น อันนี้ต้องระวังว่าลูกใช้ปากในการดูดมากเกินไป แล้วทำให้เกิด sucking callus หรือเม็ดพองได้นะคะ ต้องแก้ไขที่สาเหตุด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงลูกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ